ไม่เอามาทางนี้อ่ะเอาอุ้มอุ้มอุ้ม
โอ้ยตัวฉันหนักไหม ทำไมเธอวาไรตี้ขนาดนี้แบบโซน มาก
Do you like me?
เป็นผู้ชายที่โซนมาก
บอกมาสิว่าไม่รัก
ชอบ ชอบชอบ
จบ
La Vie en Rose
โอเครักเธอเลยนะ ขาขึ้นมานิดนึงค่ะ
ทำไร จะบ้าเหรอเธอเป็นอะไร ฝรั่งก็หัวเราะใหญ่เลย
พี่บิ๊กไม่เอาอะไรเลยเนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ย
เราก็บอกเลยเรา
พี่บิ๊กไม่เอาอะไรเลยทุกคนเห็นไหมเออปา
อืม
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่
ชูชัยไฮโซ เอออันนี้เก๋ อร่อยมาก โอ้ my god
มาวันนี้นะพาแฟนนะมาเดทเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราคนชอบถามนะเราก็บอกว่า
แฟนเธออะไรล่ะเธอ
โอ้ยพี่บิ๊กเนี่ยมีความอะไรนะเอากูไปไหนเนี่ยไม่ไม่เข้าห้องนี้หรอ
เอออยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อน อ๋อเดินชม
นี่คนเยอะแยะไม่อายเหรอ
ตัวเอง อายทำไมคนเยอะแยะเราร่วมเพศตรงนี้เรายังไม่เป็นไรเลย
ฉันเกรงใจเธอ
เป็นการเปิดตัวเหรอคะ
อ๋อ อะไรนะเปิดตัว
เหมือนการเปิดตัว
อุ้ยเราเปิดกันมาถึงไหนละแล้วก็เมื่อกี้เราเรียกไอ้นี้ไปแล้วอ่ะเรียกชื่ออะไรนะอ่า
อะไร
เอาน้ำเอาไป bucket อะ
แต่เธอทำนะเธอทำมืออย่างนั้นน่ากลัวนะ
bucket bucket
เธอบอกเขาสิสิกินอะไรเธอบอกเขา
ไม่น่ากลัว ตัวเองเราบอกบอกที่เชฟนี้ได้ปะ
เออเอาเดินไปไม่เราเดินไป
เมื่อกี้เมื่อกี้เราสั่งไปแล้ว ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาสั่งนะที่นี่เนี่ยทางเดินมันจะเป็นแบบแนวอะไรอิตาเลียนหรือแนวไหน
ไม่นี่เป็นแนวแบบก็เลยนะ
แนวอะไร
forest เป็นแบบ
forest
ป่าสวย
restaurant คือจริงๆที่นี่ค่อนข้าง international ทุกคนเพราะว่ามันจะมีหลากหลายชาติมาเพราะว่าบรรยากาศดีตามมาค่ะ
อืมสวยมาก เธอทำอะไร ที่มีที่เดินดีๆไม่เดิน
ไม่เอามาทางนี้อ่ะอุ้มอุ้มอุ้ม
โอ้ยตัวฉันหนักไหม เดี๋ยวขอพี่ดูหน่อยคืออะไรใช่จีนป่ะ
อืม
ครับจีน เอาโอเคเอานี้เลย
ตัวเองระหว่างเขาเลือกอะตัวเองเอาน้ำเปล่าให้บิ๊กกินก่อนพี่จะเป็นลม
เขาเขาอยู่น้ำเขาอยู่น้ำเอาเอาให้เขาก่อนแล้วเดี๋ยวผสมส้มให้พี่หน่อยเนาะ
มันมีแต่มะนาวเปล่าเลมอนเปล่า
อะไรก็ได้ที่เปรี้ยวๆอ่ะ
เปรี้ยวๆนี่ไงมะนาวครับทุกคนเราซื้อมากิโลละสิบบาทช่วงนี้ราคาตกต่ำเอามาให้นางกินค่ะเองหยิบมาให้บิ๊กเดี๋ยวพี่บิ๊กหั่นเองตัวเองเอาเขียงมาเอามีดมาให้เราด้วย
ทำไมเธอวาไรตี้ขนาดนี้แบบโซน มาก
Do you like me?
เป็นผู้ชายที่โซนมาก
บอกมาสิว่าไม่รัก
ชอบ ชอบชอบ
จบ อันนี้นะก่อนที่เราทำเนี่ยเราต้องนวดก่อนตัวเองรู้ป่ะ
เออเออใช่เพื่อให้น้ำมันออก
เพื่อให้น้ำมันออก ใช่เหมือนตัวเองก็เหมือนกันโทรศัพท์อยู่นี่
ไม่ใช่ลูกน้องใช่ไหนเอาตายแล้วอยู่นี่
ฮัลโหลตากล้องตากล้องตากล้องอยู่นี่ ตากล้องฮัลโหล
ฉันมองไม่รู้ฉันไม่รู้จริง
วอหนึ่ง วอสี่เรียกถึงคนใครดีจ๊ะ ใส่น้ำแข็งก่อน
ถูกต้อง
ตัวเองต้องใส่อีฟ้าฟ้าใช่ป่ะขอยืมหน่อย
เออ dry gin
ฟ้าฟ้าอันนี้นะทุกคนมันคือ Bombay Sapphire นะ London Dry Gin นะฮะ
นี่พี่กินประจำเลยที่บ้าน
พี่บิ๊กกินไม่เป็นนะพวกเนี้ย
พี่ชอบกินเงี้ยแล้วนิดนึงนิดนึงนิดนึงแต่อย่ากินเยอะแต่อย่ากินเยอะ
นี่ดูนี่ดูนี่อันเนี้ยเราอ่ะคุณชูชัยเขาลือกันว่าเขารวยมากเขามีเพชรมีทองไปบ้านมาแล้วกูเปิดเซฟมาเลยแล้วกูหยิบทองมาปุ๊บก็เอาทองมาหั่นแง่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 เอามาป่นใส่เป็นมาร์ค
เป็นมาร์คทองคำ
มาร์คนี่คือเป็นทองเอาจากเซฟของชูชัยออกมาเนี่ยเป็นอันนี้เดี๋ยวเอาให้ดู
ยี่สิบสี่ เค เนาะ
อ่า ยี่สิบสี่ เค แต่เขาชอบเนี่ย หนึ่งร้อย เค เขาเต็มบ้านไปหมดเลยโอ้ย เค เต็มนะจะ เค เดี๋ยวให้ดูเนี่ยโอ้โหเนื้อเนื้อทองคำตัวเองเห็นทองคำป่ะตัวเองกล้าป่ะเดี๋ยวทายให้ดูนี่เดี๋ยวทายให้ดู
แต่มันดีจริงๆอันเนี้ย
เฮ้ยอันเนี้ยของแท้เกาหลีนะตัวเองไปดูในเน็ตแบบอันถูกๆนะไม่ใช่นะอันนี้มันเป็นภาษาภาษาเกาหลีเห็นปะ กรมประสวนคนสมบุญเลยบอม เอออะไรวะเนี่ยเข้าใจไหมเคยดูไหม Bombay Sapphire
โรแมนติก Bombay Sapphire
คือจริงๆอ่ะปลารักปีมากนะเลยให้กินนิดเดียวเพราะว่าแอลกอฮอล์เป็นสิ่งไม่ดีนะทุกคนนิดเดียวนะ พอกินแค่นี้พอเสร็จปุ๊บใส่มะนาวลงไปตัวเองเอาอะไรแค่นี้ผสมเอาอะไรอีก
อยากกินยินโทนิก
อืม อ่ะพอแล้วอ่ะกินเลยค่ะ
นี่เธอข่มเหงฉันแล้วฉันจะกินอะไรนี่มันน้ำแข็งอ่ะ
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
แกล้งเก่งเหลือเกิน
อ่ะลองดู เป็นไง
อืม
เป็นไง
พอแดกได้ โอ้แต่บรรยากาศพี่ชอบมากดูแต่ต้นไม้อ่ะมันเลื้อยดูแต่แผ่กิ่งก้านน่ะเนาะ
อ่า ใช่อันนี้แบบ
สุดยอด
ไม่รู้ไปหาต้นไม้มาจากไหนนะทุกคน
เออเขาเก่งอ่ะ
ตัวเองดูนะดูนะเนี่ยเห็นปะ อันนี้เขาเขา
แต่แล้วฉันชอบเพลงนี้มาก La Vie en Rose ฉันเขิน
โอเครักเธอเลยนะ ขาขึ้นมานิดนึงค่ะ
ทำไร จะบ้าเหรอเธอเป็นอะไร ฝรั่งก็หัวเราะใหญ่เลย
จริงๆตอนนี้เนี่ยจะมีอันนึงคือจะบอกว่าปีเนี่ยเขาขายนี่ใช่ไหมเพชรชูชัยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าอเราซื้อเพชรทีห้าสิบล้านคือซื้อเพชรร้อยล้านก็ต้อง
อ่า ใช่
number one ในประเทศเราก็ต้องชูชัยถูกปะ
ใช่
แต่ว่าคราวนี้มันมีวัยรุ่นคือพี่บิ๊กเนี่ยเป็นคนเซอร์เซอร์แต่พี่บิ๊กก็ชอบเพชรเรียนวิศวะจุฬามาเหมือนกัน
อ่าอันนี้รู้รู้รู้
แล้วก็เรียน แล้วเราก็เรียนเกี่ยวกับแร่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรื่องเพชรเนี่ยเราก็ชอบแล้วเราก็เคยทำมาก่อน
ใช่ อืม
เราเคยทำแต่ว่าตอนนี้ทุกคนพี่บิ๊กเนี่ยกำลังอยากได้ของคุณภาพที่แบบพรีเมียมเหมือนชูชัยแบรนด์ชูชัยอย่างเงี้ยแต่ว่าในราคาที่ประชาชนสามารถเอื้อมถึง
อืม อืม ใช
เราก็เลยงอกขึ้นมาเป็นชูกะรีเพราะว่าเราต้องเชิดชูเมียเรานะชูกะรี
่
<laughs> ก็เลยเป็นแบรนด์ชูกะรีขึ้นมาเป็น
เป็นเป็นเอ่อเป็นแบรนด์ใหม่
เหมือนเพชรแลบ
luxury
ถูก
แล้วก็เราจะเริ่มที่เครื่องประดับเพชรแท้ๆเลยเพชรแลบ
ใช่เป็นเพชรแลบ
แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวจะมีเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรเดี๋ยวเราค่อยๆไปทีละ step step
กระเป๋าอะไรอย่างงี้ ใช่แต่ว่า
แล้วน้องบิ๊กเนี่ยจะเดี๋ยวจำหน่ายให้พี่ด้วย
ถูกแล้วที่รักฟังนะเดี๋ยวเราจะไปทั่วประเทศกันแล้วรายการเราจะไปเที่ยวทั่วพอไปเที่ยวเสร็จปุ๊บสมมติเจอหน้าคุณชูชัยปุ๊บอยากซื้อสามารถซื้อแบบแต่งงานได้เลยแต่ว่าถ้าใช้ตีแบบใช้ในชีวิตประจำวันมาหาปานี่มาหาพี่บิ๊กนี่เพราะเดี๋ยวพี่บิ๊กจะจัดให้เพราะฉะนั้นคุณภาพเนี่ยพอเราทำด้วยกันเนี่ยไม่ไม่มีห่วยดูนี่ดูนี่นี่เราต้องรวยของเป็นพันล้านนะแต่ว่าเราใส่เสื้อขาดไหนดูสิ
อ่า อืม อืม ได้
ว้ายวันนี้คุณชูชัยใส่เสื้อขาดมาถ้างั้นต้องมีคนมา support แล้วนะคะ
Support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมฮะ support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมฮะ support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมฮะ ดีเอาไปเลยสามรอบเลิศ
เพราะว่าเรามีแขกรับเชิญพิเศษมาอีกหนึ่งท่านค่ะ
ใคร
ลูก ลูกแป๊ะ มาค่ะ
สวัสดีค่ะอะไรอะ
เป็นไงลูกสาว
ทำไมต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมาด้วยอะงงมาก
ปีสั่งสั่งมาให้พวกลูกใช้กันวันนั้นที่เล่าให้ลูกฟัง
อ๋อเนี่ยเหรอ
ตัวเองทาไหมนี่เราทามาแต่ครึ่งหน้าไง
ไง เพราะไม้ปีของขวานและใช้ดีมาก
เดี๋ยวรอลอกออกเลย
อ่าจริงป่ะ
ลอกออกแล้วหน้าเนี่ยนะตัวเองดู
อ่ะเดี๋ยวเราลองมาปลาทอดเลยนะคะ
อีบ้า
บ้านี่ของกินอันนี้เดี๋ยวก่อนก่อนอื่นขอกินเนี่ยเราอยากกินน้ำยาป่าอันนี้เราว่าน้ำยาป่า
ฉันอยากกินมาก ใช่จะกินเลยกินเลย
ตัวน้ำยาอะไร
ฉันอยากกินน้ำไอ้ไตปลา
อุ้ย
อุ้ยชอบมาก lobster
มันจะเป็น lobster อบชีส
อร่อย
อร่อยไหมฮะ
อืม
ตรงๆนะทุกคนเสียงปีดัดจริตดัดจริตนะคะไม่น่าเชื่อ
นี่มันอร่อยจริง
เอาอะไรจริง อันนี้น้ำเงี้ยวทุกคนนี่แกงใต้ตัวเอง
อันนี้แกงไตปลาที่ชอบมาก
อันนี้แกงไตปลาแต่ว่าอันนี้อีสานไงตัวเองอันนี้มันจะมี
อืม
อ่าหนู
ปลาร้านิดๆไง ส่วนนี้ภาคกลางอันนี้เป็นน้ำยากะทิเนี่ยน้ำยากะทิ
พี่ผมชอบกินพวกน้ำพริก
Presentation เขาดูแบบน่ารักตะมุตะมิดูเป็นธงเป็นไทยมากเลยนะทุกคนแต่ว่าร้านนี้บรรยากาศแบบว่าเหมือนอยู่ในนิทานเลยทุกคน
อืม อืม
อืม
อันนี้คุณพงษ์ใช่ไหมคะ
เพื่อน คุณพงษ์
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยวให้คุณพงษ์แนะนำหน่อย
ครับสวัสดีครับ
ครับผมจังหวัดไหนเด็ดสุดที่เราลองมา
ผมก็ต้องเชียร์โคราชเลยครับ
เออโคราชบ้านเอง
อ่าโคราชบ้านเอง
อันนี้อยากรู้ก่อนกุ้งมีกุ้งอะไร
อ่าภูเก็ต lobster เป็นกุ้งเจ็ดสีครับผม
ภูเก็ตอะไรนะ
ภูเก็ต lobster
คือแสดงว่าไอ้กุ้งนี้มาจากภูเก็ตหรอ
มันเป็นชื่อเรียกของกุ้งภูเก็ต
แล้วทำไมมันถึงเจ็ดสีด้วยคือมันมีเจ็ดสีหรอ
เด็กของมันคือจะมีเจ็ดสี
แล้วมันก็สวยงามถูกไหม
ใช่ครับ
แล้วเอามากินทำห่าอะไรไม่ไม่เลี้ยงไว้สวยๆ
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
กุ้งนี่โลโลครึ่งได้ไหมเนี่ย
อ่าโลสองขีดครับ
โลสองขีดแม่งตัวเบลอนะแต่เอาจริงมาต้องกินไอ้แบบนี้กี่บาทนะถ้าคนจะสั่ง
ใช่ ตัวนี้ถ้าเป็นโลสองขีดก็อยู่ที่ประมาณ
ไลฟ์อยู่เปล่า
สามพันสองร้อยห้าสิบ
อ่ะอันนู้นดีกว่าอันนู้นคืออะไรเอง
ตัวนี้เป็นตัว ฮอกไกโดโฮตาเตะกับอะโวคาโดซอส
อันนั้นน่าจะของโปรดคุณชูชัยนะคะ
อืม ของโปรดก็เลย
ฮอกไกโดอะไรนะใครมาเตะอะไรนะ
โฮตาเตะฮอกไกโดครับผม
แบ่งให้ลูกแป๊ะหน่อยโอเคป่ะ
อืม
โหเธอกินทุกคนเห็นเห็นนางกินป่ะเธอเห็นป่ะกินทีเดียวทั้งคำเลยนะนะ
มันเป็น signature รายการ
มันไม่ signature หรอก
เวลาฉันกินเธอเธอไม่เห็นเหรอว่าฉันก็กินคำเดียว
โอ้ทำเป็นพูด
อุ้ยอันนั้นอะไรคะ
ไม่เป็น
แหลม
Light of Lamb
โอ้ I love it ชอบมากอืม
เออครับ ผม
ขอขาขึ้นนะเพราะว่าหนักกินแบบนี้
อืม lobster อบชีสอร่อยมากทุกคน
อืม เอานี่คือซอสเหรอ
ใช่
อันนี้เหรอ
ใช่
อ๋อมันมาแบบนี้ทุกคนดูนี่ดูนี่
อ๋อเก๋
feel เหมือนเป็นซอสหัวมันกุ้งเหรอ
นี่นะเข้าเข้าปากนะ
อันนี้เป็นตัวของ buttercream sauce
อืม อันนี้เป็นเมนูที่แบบว่าใครมาต้องสั่งไหมคะจัด
นี่
ใช่ครับ
อยู่ใน
ดูแล้ว
ใช่ครับ
อืม
ทุกคนซอสนี้มันจะแบบมันจะแบบมันๆนะ
อื
มันๆเนาะใช่ไหม
ม
เป็นคนลามปามมากไอ้ไม่ใช่คนมูมามชอบกินมูมามแต่ช้านิดนึง
แล้วมีตัวหนึ่งครับที่แนะนำเป็นต้มยำ
อุ้ย
อืม
กุ้งแม่น้ำ
อืม
เพราะว่า
คือต้มยำที่ไหนที่ไหนก็มีเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวฉันจะลองดูว่าที่นี่สู้ที่อื่นได้ไหมเออ
ของเราใช้กุ้งไซส์ใหญ่
ทุกคนมันมีคำคอรหาบอกว่าเราเนี่ยโอ้โหสบายแล้วสิมีแฟนรวยอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยแล้วจริงไหมคะ
พวกนี้มันพวกนี้ปากไม่ดีไง
กูมากูยังไม่ได้ตังค์เลยนะเนี่ยยังไม่พอต้องทำหาเมียทำมาหากินไม่พอยังต้องทิปลูกอีกถูกป่ะ
อืม
คือมันมีนะข่าวคอมเมนต์ว่าเกาะนู่นเกาะนี่ปีมองแล้วแบบไม่ใช่ดูถูกน้องบิ๊กนะดูถูกปีด้วย
แล้วต้องคุยธุรกิจกับลูกถูกไหม
อืม
บอกว่าปีบ้าผู้ชาย
อืม
อืมซึ่ง
เป็นสายเปย์ no ค่ะ
อืม
เราคบกันที่ใจ แล้วถ้ามีอะไรเราลงทุนกันค้าขาย
โอ้
จะชอบแบบนี้ไม่ต้องมาเปย์เปย์เปย์ไอ้แบบนั้นน่ะไม่ยั่งยืนแล้วมันก็แป๊บหนึ่งก็หายไปแล้ว
อืม
ใช่ทุกคนพี่บิ๊กไม่เอาอะไรเลยเนี่ยทุกคนเห็นไหมเนี่ย
อืม เราก็บอกเลยเราเรา
อุ้ย
พี่บิ๊กไม่เอาอะไรเลยทุกคนเห็นไหมเออ
อืม
อืม
ปา
แต่แหวนที่นิ้วหายไปแล้วนะคะ
ไม่เป็นไรก็จะรู้ว่าถ้าหายไปก็คนนี้เอาไป
เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ดีกว่าขอขอกินขอขอรีวิว
เออเธอกินเลย
เราเราเราเป็นคนชอบกินต้มยำกุ้งมากนะทุกคน
เออกินเลยกินเลย
แต่ว่าต้มยำกุ้งเนี่ยมันเป็นอาหาร
นี่เธอพูดไม่หยุดเลยนะเนี่ย
นี่ป่าปารู้ไหมว่าก่อนก่อนที่จะเปิดตัวป่าปาเนี่ยคนจีบปีเยอะมากเลยนะ
เบสิกของคนไทย มาดิเดี๋ยวกูตีด้วยมีด
เขาไม่ยอมเลยนะสักคนแบบว่า
อย่ามายอมเลยของเล็กๆเนี่ยก็หลบหลบไปของใหญ่ๆเขาจะเดิน
ปีเป็นแบบเจ้าหญิงดีดขิมอยู่บนเมฆนะคะ
ดีดขิมเหรอ
ใช
นี่ก็รู้จ่ริงคือมันเยอะมาก
เดี๋ยวกู ฟังนะไม่ต้องกลัวเดี๋ยวกูดึงสายขิมขาดหมด
คนคนขอเป็นแฟนเยอะมาก
หรือว่าเนี่ยแจกเด็กๆคนละอัน
นี่ตกลงนี่รายการปีหรือรายการเขา
และอ้าว
มันก็ยึดกูรายการกูไปเลยกูไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะ
เมียฟังนะเมีย
ก็จะบอกว่าวีคเนี้ยฉันไม่ได้พูดอะไรเลย
สองคนฟัง
เออตาก็พูดเก่งมาก
นี่เราเป็นหัวหน้าครอบครัวนี่เป็นลูกนี่เป็นเมียเพราะนั้นน่ะป๊าเป็นคนทำงานเพื่อเลี้ยงทุกคนเอง
โอ้
แล้วอีกอย่างหนึ่งพวกเธอเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้ว
ย
เธอต้องการคนที่มาดูแลเธอบ้างไม่ใช่ว่าเธอต้องไปดูแลลูกน้องแต่เธอไม่มีใครดูแลเธอเลยมันไม่ใช่ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวนี่เป็นลูกนี่เป็นเมียเพราะนั้นน่ะป๊าเป็นคนทำงานเพื่อเลี้ยงทุกคนเองแล้วอีกอย่างหนึ่งพวกเธอเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วเหนื่อยมาทั้งชีวิตแล้วเธอต้องการคนที่มาดูแลเธอบ้างไม่ใช่ว่าเธอต้องไปดูแลลูกน้องแต่เธอไม่มีใครดูแลเธอเลยมันไม่ใช่
อืมจริงจริงจริง
ปีเขากินอะไรนะน้ำ
ไม่ไม่ไงก็ส่ง
น้ำมะพร้าวกับเมลอนนะเมลอนนะที่รัก
อืมนี่ไงเมลอน
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย อุ๊ยแล้วชุดปีเป็นเมลอนพอดีเลยอ่ะวันเนี้ย
เออ
จริงก็ว่าเออจริงด้วยนะ
วันนี้อารมณ์ไหนคะทำไมวันนี้ใส่เสื้อเปรี้ยวมาก
อารมณ์ทางเพศค่ะ
เปรี้ยวอะไรล่ะมันก็จิบมาง่ายง่าย
สีนี้ปลุกอารมณ์มากเลยปี
ปลุกอารมณ์เลยฆาตกรกรกรเห
อืม
ไม
รอ่
มันให้ความแฟนตาซีมันให้ความเร้าใจอ่ะ
เปล่าสีนี่คืออะไรรู้ไหมคือทำทางอยู่ข้างถนนไงกลัวรถชนเคยเห็นว่า <laughs> ตอนกลางคืนแสงมัน
ไม่มีใครกล้า
รถส่อง ปีมาอยู่ตรงนี้เองรถจะได้ไม่ชนตอนกลางคืนเข้าใจไหม
เขากระชากฉันดึงออกไปเลย
สีใส่สี
ปีวันนี้เราโดนยึดรายการแล้วนะคะ
โดนยึดไปเหอะเพราะว่า
ไม่ปีกลัวสู้เขาเดี๋ยวคืนนี้กูเจอศึกหนัก
โอ้ย
ปาร์คสาทรอันนี้เขาเขาปั๊มทุกอันนะทุกคนแสดงถึงรายละเอียด
ใช่เขาเป็นทุกอย่างเป็น
เห็นไหมนะ
อืม
แบรนด์หมดเนาะ
ปีเมื่อกี้กินแรมเข้าไปเป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยที่นี่
เขาวัดกันที่ตรงนี้เราปีน้องแรมเนี่ยถ้ามีกลิ่นเนี่ยไม่ได้
ใช่ คือการกริลเนี่ยมันถ้า grill แบบแห้งเกินไป
ใช่
เยอะไปก็จะไม่อร่อย
กุ้งกุ้ง
อืม
เนื้อแน่นตึกแล้วยิ่งแบบว่าอบชีสมานะความซอสทุกอย่างละมุนมากและชอบซอสที่เขาใส่ในกระทงมา
ใช่เก
ซอสใส่ในกระทงมาคือยิ่งกินเข้าไปนะทำให้รู้สึกแบบจุยส์ขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เนื้อแน่นอร่อยมาก
๋ ก็หมดแล้วอะเห็นไหมล่ะ
ไม่แต่ว่าคือ สามพันห้าร้อย ถามพี่วิกว่ามันคุ้มไหมมันคุ้มนะทุกคนในใน
คุ้มและที่นี่ก็คือ ปาร์คสาทรเขามีคอนเซ็ปต์ด้วยนะคะปีรู้ไหมคะ
ปาร์คสาทร คอนเซปต์คือ
เหมือนในนิยาย
เขาเป็นสวนแบบนวนิยายเป็นแนวแบบฮอบบิท
อ๋อ
อ่าถ้าเข้ามาเหมือนอยู่ในโลกการ์ตูน
อ๋อ
เงี้ย
เฮ้ยพี่บิ๊กว่าควรมา
แต่เสิร์ฟอาหารไทยนะ
เออแปลก
เออเป็น
ไม่
ไม่ใช่ไม่ก็มีทุกชาติ
ไม่ใช่ครับ
มีทุกชาติแต่ว่าเป็นฮอบบิทที่แบบว่าเสิร์ฟแนวไทยด้วยเพราะบางคนเห็นร้านปั๊บเข้าใจว่าต้องเป็นสเต็กสปาเกตตี้
เออ เออเป็นแนวฝรั่ง
มีหมดมีหมด
เออ มีหมดเลย
มีหมดมีหมด
คือเราว่าร้านเดียวจบคือมาเดทกับแฟนได้พาครอบครัวมาได้พาเพื่อนจากเมืองนอกมาได้พาเลี้ยงวันเกิดได้
ได้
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 พาเลี้ยงรับปริญญาได้
ได้
ได้
ยังไม่เดทกับแฟนสองคนก็ได้
ได้
ได้
คือร้านเดียว all in one แล้วบรรยากาศดีอยู่กลางเมืองถ้าแบบนี้เราต้องออกไปแบบชานเมืองต่างจังหวัดเนาะ
แล้วก็ไปปิ้งกันได้ แล้วก็มาเล่นแคมฟ็อกก็ได้
เออ แกบอกกี่ปีแล้ว
เป๊ะเดี๋ยวนี้เขาไม่เล่นแล้วไหมแคมฟ็อกอะ
ฉันพูดให้เห็นภาพ
อ๋อ
คือจริงๆอ่ะเราคุยกับปีแบบว่าเนี่ยปีก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปร้านแบบหรูๆอะไรอย่างงี้แค่เอ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวต้อง
อ่ะ
ไม่เดี๋ยวจะพาเธอไปกินอาหารร้องฟังเพลงแจ๊สนิโกร้องนี่คือรสนิยมฉันชอบฟังพวกคนผิวสีร้องในโรงแรม
กลับไปนั่งรถเบนซ์ โอ้ย โอ้ไอเรื่องนี้คือเรื่อง
ฟัง
อ่ะ
เบเบ แต่ว่าเราจะพาปีอะไปนั่งเรือหางยาวทุกคน
ได้ ฉันทำได้หมดฉันจะกลายเป็นผู้หญิงไทย
มาเลย
ใครอย่าแตะ
เราจะพาปีนะทุกคนไปนครนายกไปล่องแก่งกัน
เธอรู้ไหมว่าฉันชอบแนวนี้ที่สุด adventure ถามลูกชายฉัน
อามาอ่าเดี๋ยว
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยล่มชูชีพห้อยโหนตีลังกานี่ฉันชอบมาก
ใครอยากดูขอให้คอมเมนต์ข้างล่างว่าเดี๋ยวจะพาปีไปลุยแบบแมนแมนเดือนๆแล้วเดี๋ยวเราจะพาปีเนี่ยไปนอนเต็นท์นะที่หนึ่งเดี๋ยวพี่บิ๊กจะพาไปที่เต็นท์ที่นี่
เออ กูชอบผู้ชายแบบนี้
แล้วเราอยู่เนี้ย
อุ้ย
เสร็จปุ๊บ
แต่หาไม่มี
เราพอเราให้ปีเข้าไป
คือเราอยู่แต่หรูๆไงเราชอบแบบลุยอ่ะ
ใช่
อ่
เราพา
แต่มันไม่มีไง
าเดี๋ยวมารู้กันนะฮะ
ลูกชายฟังนะพาเข้าเต็นท์ใช่ไหมกูปล่อยงูงูตะขาบเข้าไปแล้วกูลูดซิปไป
ปีแต่ปีจะนอนเต็นท์ได้เหรอเพราะว่าเวลาปีจะอึเนี่ยปีต้องขุดหลุมนะถ้าไปนอนเต็นท์น่ะมันไม่มี
มีสา
ไม่
ห้องน้ำนะ
มีสามีเขาบอกตอนนี้เขาจะล้างส้วมล้างนู่นล้างนี่ใช้เขาขุดสิคะ
ช่วงปีไม่เราจะให้คุณบิ๊กและคุณชูชัยแข่งกันโต้วาทีแบบไร้ขอบเขตไร้กติกา มาดูกันนะคะว่าใครจะเป็นผู้ชนะในเกมนี้
เราดูไหมล่ะ
แต่ฉันเป็นนายที่ใจดีนะแต่เวลาดุนี่ดุเหมือนเสือเลยนะ
อืมรู้จักเสือสิ้นลายเหรอ
ยาจะเป็นเสือขย้ำมังกรใหญ่
มังกรแต่มังกรนะตัวใหญ่รักเสือได้นะคะ
เอ อ ใหญ่ใหญ่ใช่เล็กๆไม่เสือตัวนั้นขย้ำจนสิ้นหายใจเลยจ้ะ
เนอะ
โอ้ย เฮ้ย
กลัวไหม
มังกรเนี่ยสามารถแปลงร่างเป็นร่างทิพย์ขึ้นมาแล้วสามารถพ่นไฟเสือขนไหม้ทั้งตัวได้
อ่
โอ้ย
นี่
ปีสู้ค่ะอย่ายอม
า เธอพ่นไฟขนาดไหนฉันก็สามารถตะกายและข้ามกระโดดได้ไปถึงกิ่งไม้กระโดดไปถึงภูเขาใหญ่
ไม่ต้องกลัว
เหินฟ้าบินไปบินมาเธอยังไงเธอก็พ่นฉันไม่ทันค่ะ
อ่าเอาสิ
แต่ว่ามังกรสามารถเนรมิตกายให้ยิ่งใหญ่กว่าเขาบรรพตและสามารถลัดสิงโตตัวนั้นจนหมดลมได้
ว้า
นี่
แต่ถ้าฉันแค่ตะกายและจิกเท่านั้นน้ำก็ไหลออกมาแล้ว หมายถึงว่าต้องร้องไห้
ว้าย เอาย
อื ม
ร้องขอชีวิตใช่ไหมครับปี
ตอนบอกอุ้ยทำไมมัน เฟียสจึง
สุดท้ายขอจบด้วยการยอมเพราะเรารักเมียเราก็ต้องยอมเมียจบครับ
ที่เธอมาวันนี้สนุกมาก
หนุกไหม
เมาเก่งมาก
แต่ว่ารายการเราอะ
กูเชื่อเชื่อแล้ว
เอาจริงนะพี่บิ๊กอะยังไม่รู้เลยว่ารายการนางอะแม่งธีมที่อะไรกูไม่รู้แต่กูคุยคุยกันเองใช่ไหมบอกแล้วว่าเดี๋ยวจะพาไปที่แบบสนุกเพื่อแบบความมันและบันเทิง
เออ
แล้วก็แต่ที่สำคัญเราต้องติดแกลมนิดนึงเพราะว่าเราต้องให้เข้า personality branding ของเรา
อ่า
ถูกปะ
อ่าใช่ใช่ใช่ใช
คืออย่างน้อยเราไป่เราไปแก่งอย่างเงี้ยแต่กูขอใส่ตุ้มหูเพชรนิดนึงนะอ่า
อ่า
เขาเรียกว่าลุยแบบติดแกรม
แล้ว อ่ะรถ
อ่า
เอ ที วีกูติดเพชรนะอาจะสั่งไอ้นี่สั่งเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นรถสามล้อ
อ่า
แต่ติดเพชรทั้งคันอ่าแล้วกูขับพาปีเที่ยวรอบเมืองเนี่ย
อ่า
รถคันละเจ็ดสิบล้าน
เพนนี่เพชรดีกีมาช่วยเป็นสปอนเซอร์หน่อยครับ
เพชร
อ่ามาทุกคนตามประเพณีของรายการเรานะฮะเราก็จะต้องมีช่วง ช่วงสาม มาค่ะ
จานไหน
ไอ้เรื่องอาหารสามอย่างที่ชอบ
วันนี้นะคะ คืออร่อยทุกเมนูเหมือนเดิมแต่ว่าต้องเลือกแค่สามโมงเท่านั้นมงเมนูไหน
ถามพี่ชอบพี่ชอบขนมจีนก่อน
อ่าขนมจีน
กุ้งสอง
กุ้งสอง
แหลมสาม
แหลมสาม
เอ้ยไม่ใช่ไอ้นี่ดีกว่าเพราะฉันชอบกินหอยเชลล์
โอตาเตะ อ่าโอตาเตะเป็นสามอ่าป๊าป๊าชอบอะไรสุดสามเมนู
ถูกต้อง
เราชอบขนมจีนเหมือนกัน
อ่าเห็นไหม
เพราะว่ามันจานเดียวมันครบสี่ภาคนะตัวเอง
ใช่ใช่แล้วมันอร่อยอ่ะ
และรสชาติมันรสชาติแท้
อ่ะ
ที่หากินแบบนี้พี่บิ๊กว่าไม่มีอันดับที่สองเรายกให้อันนี้เหมือนกัน
อ่ะ
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เธอไม่ต้องมาเหมือนฉันยะ
อ่ะกูเปลี่ยนก็ได้ถ้ากูชอบไม่ได้ก็อาหารมันมีอยู่แค่นี้
ต้องพูดความจริงจากใจ
เขาพูดความจริงจากใจไง
เดี๋ยวคนก็บอกเธอตอแหลเอาใจเมีย
อ่ะ จริงๆอันเนี้ยมันเขาเรียกว่าอะไรตัวเองทุกคนอันเนี้ยมันมันเป็นกุ้งเจ็ดสีทุกคน
เออ
แล้วมันจากภูเก็ตมันไม่ได้หาง่ายปกติเรากิน lobster มันก็แบบบ้านๆ
ใช
สองอันนี้คือเราสนับสนุนอาหารไทยด้วยเพื่อให้ชาวมงไทยมีรายได้แล้วก็ฝรั่งก็มากิน
่
อ่าและอันนี้ก็สนับสนุนคนไทยเหมือนกัน
อืม ใช่อาล่างสามอะไร
อันที่สามที่เราจะยกให้เลยคือไม่ใช่อาหารอันนี้แต่เป็นเครื่องดื่มเว้ย
อืม อ๋อ
เพราะว่าตัวเองดูสังเกตดูดีๆเนอะน้ำมะพร้าวเรากินที่ไหนก็ได้น้ำแตงโมปั่นทุกที่จะร้านหรูแค่ไหนก็ตามมันจะมาเป็นแก้วเว้ย
อ่ะ
ซึ่งมันทำให้รู้ว่ามึงเอาแตงโมที่ไหนมาให้กูกินวะ
เออ เออจริงจริง
เออ
แต่อันเนี้ยมันมาเป็นลูกแล้วน้ำอันเนี้ยเขาปั่นอยู่ข้างในเลยและ
จริง
เออ
ถูกต้อง
อันเนี้ยก็คือปั่นอยู่ข้างในเพราะนั้นอ่ะมันได้ลูกนี้แล้วมันโคตร
ถูกต้อง
perfect เลยเว้ย
เพราะว่าบางทีมันเอาน้ำกระป๋องมาให้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
ใช่แล้วบางทีเรากินแล้วมันผสมน้ำตาลตัวเองไม่
นี่มันเพียวไง
work
เออนี่เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย
เนี่ยเริ่มเนี่ยมาลอกฉันอีกแล้วเธอแอบรักฉันใช่ไหมถ้าแอบรักฉันก็จุ๊บฉันทีนึง เออ
อิ่มแล้วใช่ไหมคะอิ่มกันหรือ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วอิ่มแล้วอิ่มแล้ว
ยังคะ อ่ะถ้าอิ่มแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ของหวานกันเลยนะคะไปเลยค่ะ
กินอะไรดิบดิบ
มาค่ะคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของหวานกันแล้วนะคะวันนี้เขาอะไรมาเสิร์ฟให้เราคะดูสิคะ
ไปก็คือเนี้ยไอติมไข่แข็งคือเขาเอาไข่
อืมอร่อยมาก
อร่อยไหมคะ
อันนี้คืออะไรอะครัช
ครับ
ดูสิคุณผู้ชมดู
บอกเลยว่าอร่อยมากไอศกรีมไข่แข็ง
ฉันต้องแบบราดอย่างนี้ด้วยดูสิ
ไม่ต้องมีไอศครีมไข่เราก็แข็งได้นะ
เธออย่าโปรโมทเยอะเดี๋ยวคนหมั่นไส้ให้ฉันเห็นคนเดียวก็พอแล้ว ก็เลยกลายไปทำงานเลยไม่ได้ขับเลยนั่งแต่รถตู้รถตู้
เลิศ เลิศ
ดูเสียมันจะเอาขาพาดหัวมึงแล้วเนี่ยนี่บิ๊กเธอเป็นคนที่แบบตายแล้วฉัน
เลิศ นะคะ
ปวดหัวมากชีวิตนี้กูจะทำอะไรกูก็ทำกูจะคิดทำอะไรกูก็ทำ
แล้วมันผิดศีลไหมล่ะ
เว้ยแต่คนสนุก
ทำได้แค่เฉพาะป๊าป๊านะคะ
เธอรู้ไหมแบบนี้ดีรู้ไหมเพราะพี่ทำงานเครียดพอเจออย่างเงี้ยมันสนุกสนานไง
แก้ทำไม
อ้าวพี่ทำงานเวลางานพี่เป็นอีกคนหนึ่งเลยนะ
ปี สปอนเซอร์ต่อไปเข้าได้นะคะกลิ่นพงกลิ่นเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้าต่อได้เลยนะคะ
อีดอก อีดอก
น้ำยาระงับกลิ่นเท้าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะเป็นร้านฝักเล็บพงเล็บขบทักได้
กินจักระแล้จิกกะเลออะไรเงี้ย เขาโฆษณาได้หมดเลยนะคะ
ทักได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นกลิ่นเอ่อ
เออแต่ตัวก็หอม
วายแล้วปีไปดมจักทำไมอะคะ
เขาหอมมันไม่เหม็น
จริงป่ะ
จะไปจริงเลยฉันดมกี่ครั้งแล้ว
เออแต่ไปดมกินเต่า
ผู้ตายแล้วหลุดปาก
โอเคคำถามคือ
คำถามคือวันนี้เราจะให้ปะปาและปะปีเนี่ยบอก secret ของตัวเองหนึ่งเรื่องที่ลับสุดๆไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อน
ไอ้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 คนถามดีกว่า
อ่า
ให้ลูกค้าถามมา
อ่า
ถูก
เดี๋ยวก็หาว่าเราเตรียมอีกไม่ได้เราต้องอยู่กับโลกความจริง
อ่างั้น อ่าปีว่าหนูตอแหลเหรอตอแหลตอแหลตอแหลเหรอ
ค่ะ <laughs> อย่ามาว่าลูกฉันนะ
ใช่ค่ะ
คุณนุกถามว่าอะไรคือความสุขของทั้งคู่ฮะ
อ๋อ
การที่อยู่ได้คุยกัน แล้วก็กินข้าวกันแค่นี้ปีมีความสุขแล้วใช่ไหมพี่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่
เออ
อยู่กับป๊าก็คือจริงๆแล้วชีวิตของเราเมื่อให้นะสละนะของตัวเองอะไรทุกอย่างออกไปยิ่งสละยิ่งเบา
อืม
เบาแล้วมันเกิดความสุขสงบอย่าง
อืม
เป็นสระเดียวกับลอยแก้วปะคะ
แท้จริง เอออันนั้นมันก็จะหวานอร่อยนี่อะไรวะเนี่ย
สลัดนี่เธอต้องพูดให้ฉันนะเดี๋ยวคนคิดว่าเธอชอบปลดปล่อย
ปล่อยแล้วเธอเอาไหมล่ะเธอก็รับตลอดอ่ะเออตลอดอ่ะเออ อ่ะไม่ก็จบจริงๆคือเวลาเราเวลาสละละวางอะไรลงไปใจเราจะเบาแค่นี้เองอันนี้เป็นความสุขที่แท้จริงที่สุดท้ายนะ
อื ม
อันนี้จริงนะเขาเรียกการปล่อยวาง
เรา เราไม่ไม่ไม่ติดอะไรเลย
เราไม่ยึดไม่ติดไม่ติดกับ
นะ
อ่า
ดักชีวิตไม่เคี่ยนชีวิต
นาฬิกาสวยนะ
ทัศนคติของแต่ละคนต่อความรักเป็นไงบ้างฮะ
อ่าอ่าถ้าถามพี่บิ๊กนะพี่ว่ารักแท้เนี่ยจริงๆแล้วมันคือการที่เรามีความยินดีเมื่อเขาได้ดีเมื่อเขาไม่ดีเราก็มีหน้าที่บอกเพื่อให้โอเคแล้วคอย
อ่ะ อ่า
support เขาเท่านั้น
อ่า
อืม
อ่าเดี๋ยวลูกแป๊ะตอบเพราะว่าของปีต้องเป็นจุดไคลแม็กซ์เก็บไว้คนสุดท้าย
ได้
ลูกไปคิดว่าความรักมันจะเป็นอะไรก็ได้
อืม
เพศไหนก็ได้ชายชายก็ได้หญิงหญิงก็ได้
อืม อืม
ทอมกับผู้ชายยังได้เลยพี่กับน้องก็ได้พ่อกับแม่ก็ได้ได้หมดทั้งเพราะทุกอย่างมันก็คือความรักอยู่ดีฉะนั้น
อืม ใช่
สถานะคำว่าความรักจะเป็นอะไรก็ได้ อ่า
อืมเติมยามัดผมอ่ะ
เอาสำหรับปีเนี่ยความรักเนี่ยปีจะบอกเลยว่าในโลกนี้ความรักคือสิ่งที่สวยงามและเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนเราถ้ามีความรักแล้วมันจะรู้สึกอบอุ่นแล้วเราพยายามอย่ายึดติดในรักนั้นว่ารักนี้ต้องเป็นของฉันเท่านั้นไม่ใช่
อืม
เราหนึ่งต้องรักตัวเองให้ได้ก่อนถ้ารักตัวเองไม่เป็นจะรักคนอื่นเป็นไหมเป็นไปไม่ได้
อืม
ต้องรักตัวเองให้เป็นและมอบรักให้คนอื่นด้วย
ว้าวดีกว่า
ถูก
อืม
ให้เขามีความสุขปรารถนาดีให้คนนั้นน่ะไปสู่บนฟ้าเลยแล้วเรามีความยินดีด้วยนั่นคือรักที่แท้จริงที่ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนเลย
อ่า
อ่ายกตัวอย่างเช่นที่ปีพูดนะคะว่าการสนับสนุนความรักให้คนแบบเติบโตใช่ไหม
ถูกต้อง
เช่นนี่แหละค่ะปีก็ได้ได้รับการอุดหนุนนะคะไปทั้งหมดหนึ่งร้อยหลอดในวันนี้นี่คือการสนับสนุนความรักเช่นกันนะคะ
ใช่ แล้วก็มอบให้ เอฟ ซี ทุกท่าน
ใช่แล้วมันคืออะไรคะป๊าป๊า
อ่ะฟังเลยนะปีใช้มาแล้วเขาให้ฉันเห็นไหมเกิดจากการให้
อ่า
แล้วปีวันนั้นก็แมสก่อนนอนแล้วก็แมสใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ลืมไปเลยนอนไปแบบนั้นเลยแต่ตอนเช้ามาเฮ้ยหน้ากูทำไมไปกาวดึงมาโอ้โห
อุ้ย
ใสหน้านี่ใสปิ๊งแบบ เหมือนรูขุมขนอะไรกระชับเลยอ่ะ
อ่า
พอเห็นน้องบิ๊กวันนั้นไลฟ์สดสองร้อยกว่าตกใจเลยมึงเอากำไรตรงไหนวะอะไรตรงไหนตรงไหนวะ ไม่ได้ด่าเลยหาบิ๊กขายของอย่างนี้เรากำไรเขาบอกพี่ไม่เป็นไรผมได้นั่นผมต้องการ เอฟ ซี อย่างเงี้ยเขาบอกใช่ว่าเธอไม่มีหัวธุรกิจเลยชีวิตเธอบ้าบ้าบอๆมีความสุขเธอทำหมด
โต
เขาเป็นคนแบบนั้น
อ่า
ถูก
เขาไม่ได้คิดเรื่องเงินอะไรเลย
อ่าเอามัน
แม้แต่คบกับปีเนี่ยไม่เคยเอาเงินปีเลยไม่บาทนึง
อ่า
เราไม่เอาตังค์เราเอามันอย่างเดียว
เออ
อุ้ยพูดแล้วเสียวสะดือเลยอ่ะ
ตายเธอพูดปุ๊บตูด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 ฉันขมิบเลย
มันมันเป็นระบบอัตโนมัติใช่ไหมครับปี
พี่ชัยคุยพี่บิ๊กชอบไหม
อ่า
สนุกไหมถ้าชอบให้ collab อีกช่วยพิมพ์เก้าแต่ถ้าบอกกูไม่ฟังมึงแล้วช่วยพิมพ์ศูนย์ค่ะอุ้ยตายแล้วศูนย์เพียบเลย เขาไม่รักเราอ่ะกูไปแล้ว
ไม่จริงไม่จริง วันนี้เดี๋ยวขอจบที่นี่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพี่บิ๊กไปทำงานก่อนแป๊บนึง
เออให้เขาไปทำงานก่อน
จะบอกว่าขอฝากที่นี่นะฮะวันนี้เนี่ยพี่บิ๊กพามาเดทแล้วก็พาทุกๆทุกคนนะฮะทีมแล้วก็น้องๆลูกๆทุกคนมาที่นี่นะ PARK SATHORN นะฝากเอาไว้นะครับ
อืม
สำหรับใครที่ชอบอาหารนะฟิวชั่นแล้วก็ได้ทุกชาติที่นี่หลากหลายชาติมาทานได้แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลสำคัญทุกอย่างมาคู่มาทั้งครอบครัวทุกอย่างที่นี่ perfect มากเลยนะพาร์คสาท่รแปดโมงถึงห้าทุ่มนะฮะ
ใช อ่า
ติดต่อนะฮะตามที่ขึ้นข้างล่างนี้นะฮะ
นี่เธอพูดเยอะขนาดนี้เธอเธอได้ค่าจ้างเหรอ
อ้าว
นี่เธอฟรีนะเธอพูดขนาดนี้
เวง
แต่ก่อนจะไปนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องชูชัยเดอะ
นี่ฉันซื้อจริงๆนะร้อยหลอดโอเคเอามาเลย
ให้กับช่องชูชัย The Universe กันด้วยนะคะเย้ เพราะว่าเราจะไปถึงหนึ่งล้าน subscribe เย้ อ่ะอย่าลืมกด subscribe นะคะแล้วพบกับพวกเราในรายการชูชัยไฮโซ
ชูชัยไฮโชว์
เย้ปิดการรายการสำเร็จแล้ว